สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องภูผาอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้เราคลิปเยอะไปหน่อยนะก็โอเคผมแค่มาเอา่อให้ทุกคนเล่นเกมนี้เฉยนะแเ้วมงนะ เอ ó, ็มบัคคนรอแป๊บอืมอมามาวาวาจะเจออย่างไรเจอแล้วเก็จะไปนั่งก่อนก็คนที่ดูคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับสไครต์ให้ You're too indecisive to Here I go. The technique my father taught me. นนนนกถ้าแหลกถ้าแหลกแล้วผมออกเกมน,นอ่ะแสดงว่า,แ,า,แ,าแ,แ,วแบบผมหมดแล้วนะเพราะแบบผมเหลือสองเปอร์เซ็นต์แบตผมเหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์ท่านนั้นนั่นนะ,นนนะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ 微风。 Oh that, Oh my god. Let's try that again. Oh อั้ไม่เนไรมเล้ยโอ้ยโออ้ยอ้ยโอยอ้อ มันเต็มเองแกงเขาเรว่องแกงเขาเรื่องแกงเขาเรืยอ You can do it. Let's try that again. Here's how it's done. Are you ready? No. 好可怜 <laughs> Father, please guide my plane Clear blue sky! We have a winner! That's nesco's big brother for ya! Personal space please! มผมเล่นตัวน่ารำคาญนะกน มาจิงผมแน่เลยกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนตื่นเต้นโอ้ยโอ้ยี้ยอย เกลืคนให้เลและเกลือคนให้เลและ ใช่ช่โคดโกโอ้โหโา้าไม่ต้องาฮ่าฮ่าเนี่ยโอ้้เข้าระยะไปคิดจ้เข้าระยะไปคิดเยล ชนะแล้วครับอืมชนะรอบนึง

That's enough. That's enough. Round four. Fight. It's like you're in a dream, isn't it? It's time to say good night. Seven. Bash! bashful. You're dead. Don't you dare give me a hard time.

喂，小娜、哎，小娜，小娜，小娜，土豆地。Already. เจอผมแมะเอาแค่น mm ั้นแหละเออทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยว่าผมชนะหรือแพ้มา

ผมกลับมาแปบนึงนะทุกคน,น,ก,นกลับมาแล้วนะทุกคนผมไปโหลดแอปใหม่มาคือแอปนี้มันเป็นแอปพีซีนนมันจะเล่นแอปนี้เลยซึ่งมันเล่นฟรีนนน่ะเล่นได้ห้านาทีนี่ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่คิวครบเลยนะทุกคนมาแล้วทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นได้หรือเปล่าอืมเ็วไหะ Right. ำเหรอผมยังเล่นไม่เป็น โอ <Okay>. oh. เคอืมเบื่อมากเลยคอนเฟิร์มโอเคอ่ะไ่ต่อเนี่ยเกมพีเาล์เกม Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear. เฟรดดี้มอนตี้ต้าเอ กับเครื่องชอ็อตไปไงต่อแล้วทีนี้ทำไมเครื่องดับแบบนี้ What? นล่ะวัดเออเมลาหมดแล้วโอเค